ก็ต้องขอกราบขนาดด้วยครับผมวันนี้ผมมีคิวครั้งหนึ่งวันนี้อยู่กับคุณ อาร์ ดี เซ นะครับผมเป็นคนที่ทำแอนิเมชันได้น่าจะเก่งที่สุดแล้วละมั้งที่ผมเคย reaction มานะฮะวันนี้ก็จะ reaction สักสาม อี พี แล้วกันครับผมเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะ โอเคใครพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย อี พี ที่หนึ่งนะครับผมไป
What a day.
เออเอ้ยอ๋อฉากไอ้นี่เออไม่นะ
You look lonely.
เออฉันไม่มีค่าเธอทิ้งฉันไปทำไมทำไมทำไมฉันไม่เคยอยู่ในสายตาเธอเลย
You look like
โอ้โหพอดี
Gorcho.
โอ้ยนี่อ๋อนั่นแหละฉันขอได้ไหมไม่โอ้ my god ไม่เองโดนทิ้งแต่ว่านายก็ไม่ควรจะทำอย่างนี้นะติดตามต่อไปตอนต่อไปโหน่าเศร้าครับ episode ที่สองที่ฉันทำอะไรลงไปฮะฉันทำอะไรลงไปต่อจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นกันเขาจะเดินไปไหนอ่ะฉันต้องเป็นศัตรูกับพวกตัวเองเหรอเนี่ยคงไม่มีทางเลือกจำได้ว่าเคยมีห้องกล้องอยู่นะเคยห้องที่มีกล้องอยู่นะใช่ไหมเฮ้ยเอ้ยล็อกคอแล้วก็หักคอเลยช่วยสกิบิดี้ให้อะฮะโอ้นายนี่นี่ฉันทิ้งหัวฉันขอไปฐานพวกนายได้ไหมได้สิ <laughs> ไปฉันขอขึ้นหลังนายเลยแล้วกันโอ้โหชิลเกินในขณะเดียวกันที่ฐาน cameraman เออดีมากเลยแล้ว camera woman จะไปไหนกันเนี่ยเอาร่างกายไปก่อนตอนนี้เรามีในหมู่เรามี cameraman ทรยศตัวหนึ่งนะครับโอ้โหที่โพสใส่โค้ทสีน้ำตาลจำไม่ได้แฮะไม่ได้อยู่ในไม่มีคุณค่าจริงๆด้วยไม่ได้อยู่ในสายตาเลยเดี๋ยวฉันเข้าไปเองเออเป็นไงเจออะไรบ้างฉันเจอสิ่งที่จะช่วยเราได้โอ้ยนี่เหรอที่สิ่งที่นายเจอได้เหรอตกใจหมดเลยเอ้ยเอาละนาย cameraman นายมีอะไรจะให้ดูไหมเอาไปเออขอบคุณนายมากที่เอามาไม่เป็นไรนะดูเศร้าๆไหมมีอะไรจะดูดไหมฉันอยากจะแข็งแรงเพื่อให้เธอนี่อ่ะงั้นนายก็มาถูกตนแล้วตามมาเลยอ่านซับแทบจะไม่ทันเลยครับไปพวกเราจะป้องกันเองนอนลงซะเดี๋ยวฉันจะอัปเกรดให้อ่ะโอเคเอาละเริ่มได้เออเข้าใจนะว่าฉันต้องทำให้นายสลบก่อนเอาเลยเอาเลยโอ้ <laughs> โอ้โหแต่ว่า smooth นะอืม smooth smooth ซ่อมเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้ เรียบร้อย ปื๊บปื๊ดปื๊ดโอ้โหลากีนี่คือ โอ้โอ้ เป็นการอัปเกรดที่ดีแล้วก็ยังไงยังไงอยู่แต่ว่า โอ้โหเนี่ยแต่มัน smooth จริงนะ ผมหยุดพูดเรื่องความ smooth ไม่ได้เลยมัน smooth มากแต่ว่า จะทำจริงเหรอเนี่ย เอาแล้วยังไงต่อเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยตื่นมาแล้วเอ้ย ต่อจากนี้นายคือพวกของเราแล้วถ้าทรยศก็คือทรยศได้ง่ายๆอ่ะ เอาตรงๆนะมันทรยศได้เลยอ่ะเพราะว่าแบบ episode ที่สาม episode ที่สุดท้ายที่ผมจะ react นะครับ พวกแกมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะไอพวก Speakerman และ Cameraman นู่นดูนู่นเออ โอ้โหพลังมัน โอ พี นะดูนู่นสิ ฉันจะไปจัดการมันเอ้ย เออโอ้โห โหดเกินไป ไอพวกยักษ์ใหญ่นี่คือต้องโดนแบบพลังโอ้โห ใช้เวลาทำกี่เดือนเนี่ยกว่าจะได้ภาพอย่างนี้มา แล้วคลิปสามนาทีนะครับ ไม่ใช่แบบหนึ่งนาที แล้วโอ้โห ล้างบางทุกอย่างมันหมดเลย จัดการไปสิบเก้าเหมือนจะหนีไปหนึ่ง ฉันต้องตามไปแล้วใช่ไหมอ่านไม่ทัน เฮ้ย ไม่มีใช่ไหมไปเลย Skibidi เออ เอ้ยกันหนีไปไม่ได้หรอก เออตัวอะไรมา สวัสดี โอ้โหก็อาจจะมาช่วย ไม่ก็คิดว่าเป็นติดปรสิตได้ไงแต่ไม่ใช่เขาว่าเขาทำด้วยตัวเองนะฮะ โอ้โหอุตส่าห์ยกนิ้วโป้งให้ เสียแรงการยกนิ้วโป้งเลยแล้ว โอ้ไม่ดูอาวุธที่มันมีเลยเหรอ ไม่ดูไม่เห็นอาวุธเลยเหรอ อลังการขนาดไหน แอตโทไงฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยนะตอนนี้มีเวลาแล้วจะต้องรีบนี่ไททันคาเมราแมนที่กำลังมา นี่จะเป็นเหตุการณ์ที่ห้าสิบสามนะครับผม นะเป็นเกี่ยวกับแอตโทกำลังไอ้นี่อยู่ แค่นั้นไหม Camera Woman ครับจะไปได้ยังครับ เอาล่ะพวกเราไปกันเถอะ ไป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 กันเถอะ น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ห้าสิบสองครับตอนนี้ เหตุการณ์มาต่อๆกันอะนะ ไม่ดิอันนี้น่าจะก่อนห้าสิบสอง เนี่ยแล้วพอมาก็หัวของร้าน Cameraman ไม่ได้เสียหายมาก เดี๋ยวไปดูก็ได้ แล้วพอเราก็กลับฐานรอให้ไททัน Cameraman รอมาก่อนก็ได้ ประมาณนั้นนะครับ เออ <laughs> โอ้ซึ ไงดินจาคาเมล่าหรือพี่คิริโตะของได้เรื่องนั้นนะครับ เออเธอมีอะไรอาการเป็นยังไงบ้างอะนะ ก็แขนกับขาโดนบีบจนเละแล้วก็แขน กับเออมันมันแปลกกันอยู่ว่าแต่เธอมาทำไมอ่ะ ก็ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรมากหรอกฉันจะให้ของเป็นตุ๊กตานะ ไปเจอกันใหม่โอเคนะครับผมของคุณอดีแซมนี่คือผมชอบมากๆเลยครับผมเอาสวัสดีขอกูดบายนะครับผมเจอกันในคลิปหน้านะครับ